สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็รอดูสถานการณ์นะคะ ว่าราคาทองคำจะมีการปรับตัวย่อลงไปหรือไม่นะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ราคาทองคำนะคะยังทรงตัวหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะอ่อนตัวลงมาค่ะ เนื่องจากราคาน้ำมันนะคะรวมถึงโลหะเงินค่ะร่วงลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ก็ทำให้ราคาทองคำอ่อนตัวลงมาค่ะ สำหรับปัญหาหนี้ในยูโรโซนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงจุดที่ทางสเปนนะคะจะต้องตัดสินใจว่าจะขอรับความช่วยเหลือจากทางยูโรโซนหรือไม่นะคะ ซึ่งจุดนี้เองก็จะเป็นสัญญาณในระยะถัดไปว่าจะส่งผลดีหรือผลลบต่อราคาทองคำนะคะ ถ้าเกิดสเปนเนี่ยขอรับความช่วยเหลือก็อาจจะทำให้ทางยูโรโซนนะคะดูดีขึ้นมา เนื่องจากต้นทุนการกู้ยืมนะคะ ปรับตัวลดลงก็จะส่งผลดีต่อราคาทองคำได้นะคะ ขณะที่มาตรการ คิว อี สาม นะคะ แม้ว่าจะออกมาแล้วนะคะ แต่การที่คาดการณ์กันว่า คิว อี สาม นี้นะคะ การให้เงินช่วยเหลือเนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าตอนที่ออกมาตรการ คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง นะคะ ดังนั้นเนี่ยผลสะท้อนของมันเนี่ยจึงค่อนข้างไม่ได้ส่งผลบวกอย่างชัดเจนอย่างที่ผ่านมาเมื่อครั้ง คิว อี หนึ่ง คิว อี สอง นะคะ ดังนั้นการปรับตัวขึ้นของราคาทองคำก็คงจะเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หลังจากที่ราคาทองคำเพิ่มขึ้นค่อนข้างแรงในช่วงก่อนหน้านั้นนะคะ ดังนั้นราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทะยานขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ก็ต้องรอดูนะคะว่าในสัปดาห์นี้การพักฐานของราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับใดนะคะ ถ้าย่อไปไม่มากก็อาจจะมีการปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะโดยในเย็นวันนี้นะคะให้ดูตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลดุลบัญชีเดินสะพัด ข้อมูลเงินทุนไหลเข้าสุทธิดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ วันนี้เอารายหนึ่งชั่วโมงมาให้ดูนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำย่อตัวลงมาแล้วนี่นะคะ วันนี้ใช้ Bollinger Band นะคะ คือราคาทองคำนะคะ หลังจากที่แกว่งตัวในกรอบแคบนะคะ ก็เลือกทิศทางที่จะเป็นขาลง แต่พยายามจะต้านกลับขึ้นไปนะคะ ดูกรอบค่ะว่าถ้าทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ ขึ้นไปได้นะคะ ก็คงจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็คือปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่ถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะคะ ก็คงจะมีการอ่อนตัวลงมาก่อนนะคะ โดยมีแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ค่ะ ถ้าไม่หลุด สอง บริเวณนี้นะคะ โอกาสกลับไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ก็มีโอกาสค่ะ ดังนั้นนะคะ ก็ต้องดูการปรับตัวขึ้นก่อน ผ่านไหม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็มีการอ่อนตัวลงมา แต่ถ้ารับอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบก็มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะคะ ดังนั้นก็ทยอยสะสมได้บริเวณแนวรับตั้งแต่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หรือถ้าอยากจะซื้อขายระยะสั้นก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ก็สามารถรับซื้อได้นะคะ โดยกรอบนะคะ ราคายังคงเป็นในกราฟรายวันนะคะ ยังคงอยู่ใน up sideway up แบบนี้นะคะ คือถ้าไม่หลุดในกรอบนี้นะคะ ก็โอกาสจะขึ้นต่อได้นะคะ ซึ่งตรงจุดกรอบล่างของ up trend line นี้ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นเองอย่างที่บอก คือถ้าไม่หลุดลงมาเนี่ย ก็ยังมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าหลุดลงมานะคะ ก็อาจจะมีการพักฐานตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ต้องดูอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้โซน overbought มานานมากแล้วนะคะ ต้องดูว่าพักฐานใหญ่จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ จะเกิดขึ้นตอนนี้เลยหรือไม่นะคะ ก็ต้องรอดูแนวรับสำคัญให้ดีก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สรุปนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า และแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดูนะคะ หรือสะสมตอนที่อ่อนตัวลงมานะคะ แล้วก็ take profit ระยะสั้นไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ หรือถ้าคนถือยาวนะคะ ก็ค่อยๆทยอยสะสมไปเรื่อยๆก่อนค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ